ไหมอ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปอไปสู่คู่สุคนจ้ามาจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามากินแนวส้มแข้วจ้าพี่น้อง เมนูยั่วน้ำลายอีกแล้วจ้า มาจวดๆนำกันกับสาวปลาจ้าอุ้ย พี่น้องจ๋าบักปางจ้า มักปางราดน้ำจิ้มลงไปจ้ะ พี่น้อง ขออนุญาตคำแรกแหกหมานว้ายพี่น้อง มันเลิศมันฉ่ำ ที่สุด ขออนุญาตเปื่อนในจักหน่อย โอ้ย สายเขาพี่น้อง อย่าว่าบ่สม มักบางสมจ้ะอัน มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง ส้มอยู่เด้พี่น้อง ส้มแต่ก็สู้ อ้าย ผลไม้ตามฤดูกาล สุดยอด อู้ย ยั่วน้ำลายคักจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย แซ่บ ผู้ใดบ่ทันเคยลองเนาะจ้ะ ต้องไปลองอีหลีจ้ะ แซ่บ แซ่บ พออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีมันขึ้นมากินนำพุ้นล่ะจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาก็ขอลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดแชร์แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า